ก็ป้อนมันอยากอยู่เด้นะ
มันรับ
เบิ่ง
ซื้อ
แม่น แบบว่า บ่เด็กน้อยบางคนนี่มีบ่มีกะมันสิให้ได้คำเคยกินเด้
แม่นนั่นแหละ
อันนี้บัดเคยกินได้บัดบ่นั่น
เคยกินข้าวแบบเอานมใส่แบบบ่กินนมนะ
แม่น คือว่า ลูกของลูกมันนางสาวรจนาบัด สามมื้อเนาะแล้วป้อนเนาะ
แม่น
สามมื้อแล้วป้อนข้าวเด้เนาะเฮ็ด
มันให้
มันให้เราอะ
ก้อนเขาเท่าอยู่
ตามฝึกกัน
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเนาะบ่ว่าพี่น้อง ทางไทยทางลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พบพ่อกับพ่อน้องปาล์ม Channel อีกแล้วเนาะเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ก็คลิปพ่อน้องปาล์ม Channel ก็สิมาถ่ายอัปเดต น้องหนิงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะก็มี น้องหนิงแล้วก็ลูกบ่าวพรนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันทางพ่อน้องปาล์ม Channel ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหา ทางไร่ทางนาเพิ่นเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับ น้องหนิงกับลูกบ่าวพรเนาะทางพ่อน้องปาล์มก็บ่ซักช้าเสียเวลาพี่น้องเอ้ยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทุกๆท่านทุกๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ไปเลยพี่น้องเอ้ยติดตามรับชมนำกันเลยเนาะทาง ไร่ทางนาเพิ่นเนาะ ก็สิแทนกล้องไปหาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนศาลบ้านแป้นของ บ่าวพรพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้สร้างให้ บ่าวพรนะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เลย15ต้น โอ้ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ถือว่าสุดยอดจริงๆเนาะยอมรับความจริงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทาง บ่าวพร ทางผู้ใหญ่ ทางต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าสุดยอด ได้เห็นก็ดีใจนำน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามีบ้านมีช่องของตัวเองเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าสุดยอด พี่น้องเอ้ยอ่ะ เนี่ย เพื่อนชาติลานแฟนไปก็ได้พี่น้องเอ้ย ได้ตั้งเสาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วอย่าว่านะ
สุดยอดจริงๆพี่น้อง
มา
ไปมาต่อเลยเย็นเนี่ยบ่ได้ตัดไม้บ่
จักเพิ่นว่าตัดไม้บอกเพิ่นสิไล่น้ำเพิ่นสิตั้งก๊กบ่หรือไร ก๊กเพิ่นบ่ของ
บ่เทิงแล้ว
ก๊กเด้อของ
แม่นแล้ว เห็นแล้ว
เหงานอนบนมือ
<laughs> นั่งลงก่อน
สบายดีสบายดี
แม่อุ้มบ่
โอเค
นี่ว้ายน้องเหมือนบุญ <laughs> เบิ่งคักแท้น่ะสบายดีอยู่ สบายดี สบายดีไหม
ลุงลูกเป็นบ่ลูกบ่
โอ้มันเดียวเบิ่งตู้พุ่นแน่นะ <laughs>
ตอบตามมายาม
ลุงโน่น
บอกน้องอยู่
สบายดีสบายดีสบายดีเด้อ สบายดีเด้อไอเวียงไอบอย
เลยคุณแน่ พี่ <laughs> อันนั้นมันที่ใช่ตัวนี้มันว่าน้องเว้ากลับชื่อแล้วน้องหมิง
ใช่
โอ้เบิ่งคักแท้นี่ ตัดจักเทื่อแล้วผมนี่
ช่องตามเทื่อละ
<laughs> โทรมาอยู่บ่พอเพิ่นมัน
โทรมาอยู่
แต่ว่าใกล้สิมาแล้วจักไอ้ฝันว่าเรามา
เนี่ยคนละปีหน้าเพิ่นแหละ
เอ้ยใกล้อยู่ดอกฮอดปีหน้าโทรมึงก่อน เนาะน้องมูล
ใช่ ใช่เห็นบ่
ก็ตื่นนอนบ่
หากระเต้นนะ
มั่มอยู่บัดนี้เนาะบ่ได้เห็นโดนเติบบ่เจ้า
แม่น
ข้อยยังว่ามื้อนั้นข้อยก็เมื่อเฮือนเนาะอยู่
บ่ได้เห็นดนเลย
ตกแห้งแต่บ่น้องหนิง
กะบ่แห้งปานใด
น้ำที่ รุ่นเดียวกันไม่จักอยู่จับอยู่ทางที่นู่นแต่ว่ามันนั่นมันเป็นทางยางเนาะบ่ ทางยางในน้ำมันอาจสิไหลมันอาจจะขัง มันจะเฮ็ดคือว่าน้ำไหลน้ำหยังหั้นนะ กล่องบ่บ่คือสีม่วงๆบ่
จ้ะ
หมอง เฮือน
อยู่เฮือนใหม่
มาเฮือนแล้วขึ้นเฮือนกะ มาขึ้นเฮือนแน่บ่พรวะ
ให้มาอยู่
กินข้าวกับหยังมื้อนี้น้องนี่
บ่มีแนวกิน
ฮะ
กินได้ตำบักถั่วได้เช้า
อันนี้เนี่ยกิน
บ่ได้ตัดผมใหม่
แม่
<laughs>
คิดว่าสิตัดโหลดเพื่อแรกให้
ให้ก็ปวดตัด
เพื่อน
บ่ตัดเด้อโหลดมันบ่งาม ตัดโดดเนาะ น้องมาบุญ ตัดโดดมันก็บ่งามแล้ว
แล้วตู้นี่ได้
ตัดกันได้ไปซะ บางคนเด็กน้อยบางคนนั่นเป็นนั่น เป็นเท้ายาวผู้อย่างนั้นเนาะ เอาไปตัดเลยเลย
ย่าเลย
เดินหน้าดึง
<laughs>
อยากคือผู้ใด
ใช่
คืออัน หมอลาววันไปว่าเนาะขึ้นคือกันจำเนาะ
อืม แม่น
<laughs>
ตาตีหลักเรา
เข้าในบ้านเพิ่นบ่คือบ่เห็น
บ่ได้เข้า
อืม ดินแบบ
ใช่ นั่นพออยากนะ
ดินน้ำผลว่า
เมื่อนอนเฮือนบ่บ่แดงน่ะ
เมื่อจ้ะ
อ๋อ นอน ตอนเช้าน้องมาแต่เช้า
แม่น
โอ้
อืม
แต่เช้าตอนนี้เมื่อนอนเฮือน
เขามาถมให้เจ้ามือเลยดิน
หลายมื้อละ
อืม
เช้า แต่นั่นเพิ่นบ่น้องเป็นไข้มื้อนั้น
แม่น
อ๋อ กินยาได้ยากินยาก็เช้าเนาะ
ยังแต่ไอแล้วเพิ่นยังไออยู่
ยังไง
แม่น
อืม มือถึงขึ้น
ใช่ใช่
กินข้าวมื้อหนึงจักเทื่อบัด
เทื่อสองเทื่อ
สองเทื่อ
โดย
ได้จักเดือนได้น้องนี่
อืม
5 เดือนบ่
5 เดือน
โดย
บ่ว่างั้นไปดูกันไปไงนั่น เอาไปถ่าย3 4 เดือน
ฉัน
4 เดือนเรายังไม่ได้กินข้าวได้ลูกหลาน
แม่น
เนาะมันเป็นแต่ละคนก็ว่าเด็กน้อยนี่ มันเป็นบางคน
แม่น
ลูกเล่าขันเคยป้อนแล้วนี่ครับ เราว่าสบุญเคยซื้อไปให้ไปป้อนเบิดสองกล่องนะมันเข้าเบิดกับยาป้อนเรา
ก็ป้อนมันใหญ่เลยนะ
มันรับบ่คือซื้อ
เบิ่ง
แมน แบบว่า บ่เด็กน้อยบางคนนี่มีบ่มีกะมันสิให้ได้คำเคยกินเด้
แม่นน่ะแหละ
อันนี้บัดเคยกินได้บัดบ่นั่น
เคยกินข้าวแบบเอานมใส่แบบบ่กินนมนะ
แม่น หรือว่า ลูกของลูกมันนางสาวรจนาบัด3 มื้อเนาะเราป้อนเนาะ
แม่น
3 มื้อเราป้อนข้าวได้เนาะเฮ็ด
มันให้
มันให้เราอะ
ก้อนเขาเขาอยู่พอป้อน
ตามถือกัน นั่นแพทย์หมอเพิ่นเว้าบัดว่าให้6 เดือนจักป้อน เอาบัดเฮ็ดบ่ได้ครับเด็กน้อยให้
มันแบบบ่ค่อยเกลือนะมันใหญ่
อืม
6 มื้อก็ยังบ่ฮอดคือเว้านะพี่น้องเอ้ยอย่า
พอแล้วมันให้
เช้าแล้วก็พอ
ถึงมันก็บ่ได้แล้วเว้ย
อันนี้เราเบิ่งบ่กินข้าวก็บ่ให้นั่น
<coughs>
ຮະດີ
ມາຍັງອັນຂ້າງເບື້ອງນີ້ກໍໄປຕັດບໍ່ເບື້ອງນີ້ ຄືສີບາງໆ ນີ້ເບື້ອງທາງເທິງເບື້ອງນີ້
ຕັດ.
ໂອ້ <laughs> ໂອ້ ໄປເຮັດຊົງງາມແທ້ໃຫ້ຫຼານກະ ໂອ້ຍ ຕາຍ
ເພື່ອຊິໄຖໂລດໝົດໄດ
ມັນບໍ່ພໍ
ໃຫ້
ຄົນນ້ອຍບໍ່ພໍໃຈບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ຮູ້ ຮະ ເອີຍ ບໍ່ <laughs> ເອີ ນັ້ນ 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 ເພື່ອ ບໍ່ ໜາວບໍ່? ໜາວບໍ່ ຝົນຕົກນະ? ຮະ ມັນຢ່າຕົກແລ້ວ ແດດອອກແດດ. <laughs> ເອີ
ມັນຈະໜາວດອກ.
ມື້ໃດຈະເພິ່ນຊິເລີ່ມມາເຮັດເຮືອນເຮັດຫຍັງນີ້ນ້ອງນີ້?
ຍັງບໍ່ຮູ້.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ບອກບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ເນາະ ຍັງເຮັດຢູ່ບ່ອນອື່ນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບ່ອນອື່ນຢູ່ ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ໄປທ່າສີກັບໄປແລ້ວກໍມາພີ້ເລີຍ.
ວ່າແຕ່ທີມງານພວກເພິ່ນເຮັດກັບທີມງານສາຍບຸນນີ້ມັນຫຼາຍຫຼັງແລ້ວ ມັນອາດຊິນັ້ນແດ່.
ແມ່ນ.
ໃສ ນັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ໃຫ້ດອກ ເຮົາຢູ່
<laughs> ເອີ
ມາ
ເຮົາຖິ້ມໄວ້ກໍມັນລັບ ລັບ ລັບ ດຽວມັນນັ້ນນີ້.
ຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ເພິ່ນເຮັດເຮືອນໃຫ້ນີ້ ເພິ່ນໂທມາເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ບໍ່? ເພິ່ນເຫັນຢູ່ບໍ່?
ເຫັນຢູ່ ເຮົາບໍ່ເຫັນຮູບ ບໍ່ເຫັນລາວ.
ອັນເປີດກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງຢູ່ບໍ່ນ້ອງໃບບຸນ?
ເປີດຢູ່.
ອໍ
ເຮົາ
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ໄປ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ມາຂຶ້ນເຮືອນແລ້ວເນາະ ເຮັດເຮືອນແລ້ວແຫຼະເນາະ. ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ເອີ
ໃຈດີໃຈກວ້າງ ໃຈດີ
<laughs>
ເບິ່ງນີ້ເປັນໄດຄົນນີ້
ເນາະ
ໄກເພິ່ນນີ້
ໃກ້ຊິຄ່ຳຍາມແລງໆແດ່ເນາະ ບໍ່
ແມ່ນ.
ເອີ ຈັກໂມງນ້ອງນິງຊິເມືອນ້ອງນິງ?
ຍັງພອມຫັນຂ້າວ ຫົດຂາວ ຫົດຂາວສຸກພຸ້ນແຫຼະ ຈະໄດ້ເມືອ.
ອໍ ຍັງໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່.
ໂດຍ.
ໜຶ້ງເຂົ້າເມືອແຕ່ນາພີ້.
ແມ່ນ.
ເມືອກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນພຸ້ນຕິ?
ກິນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນແຫຼະ.
ອອກມານາຄູ່ມື້ບໍ່?
ອອກມາຄູ່ມື້.
ໂອ້ ມັນຄອຍຢູ່ເຮືອນວ່າຊັ້ນຊະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ມື້ນັ້ນບັດນ້ອງໃບບຸນບໍ່ສະບາຍຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນບໍ່ສະບາຍ ພາເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ.
ເມື່ອ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຈະບໍ່ແລງນີ້ນ້ອງນິງຮະ?
ເຮັດຫຍັງ?
ຫາຊື້ປີ້ງໄກ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ກິນ
ບາງເທື່ອກໍຊື້ໝີ່ມາລວກ.
ເບິດແລ້ວບໍ່ຊື້ໃຫ້ມັນ?
ເບິດວານນີ້.
ອໍ ມັກກິນໝີ່ ມັກກິນປີ້ງໄກ່ເດ້ນ້ອງ.
ກິນເກັ່ງເນາະ.
<laughs>
ເທື່ອກໍກິນແຕ່ໝີ່ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ມັກກິນໝີ່ນະແລ້ວເຂົ້າ ເພາະມັນແບບຕອນເດິກຕອນຫຍັງບໍ່ຄິດຢາກໄປ.
ບໍ່.
ເຮົາກໍຄຳບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າບໍ່ແລ້ວໃດ
ແມ່ນ
ບໍ່ຄ່ອຍນະ.
ກິນມື້ລະຈັກຫໍ່ນ້ອງນິງ? ສາມ.
ເທື່ອກໍສອງຫໍ່.
ຄິດວ່າມື້ລະສາມ.
ໂອ້ ເບິ່ງກະໂຕແລ້ວ <laughs> ກິນມື້ສາມບໍ່ໄດ້ເນາະ ສອງຫໍ່ ລາງເທື່ອກໍຈັກຊິເບິດບໍ່ເບິດຫັ້ນເບິ່ງ.
ບາງເທື່ອກໍບໍ່ເບິດສອງຫໍ່ກະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປຫາແຍ່ໄຂ່ມົດແດງບໍ່?
ວ່າຊິໄປຢູ່ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ອໍ ມັນຕອນເວັນມັນຮ້ອນແຮງເນາະ.
ແມ່ນ.
ກັບມາເຢັນ ຖ້າບາງຝົນຕົກເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຝົນຕົກມັນກໍເລີ່ມເຢັນນະ.
ຮ້ອນແຮງໂພດ.
ມັນຮ້ອນ.
ເປັນໄດ້ບໍ່? ມັນມີແນວຢາກຖາມນ້ອງນິງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເຫັນນ້ອງນິງໂດນ.
<laughs> ໃຊ່ລະ
<laughs>
ຈັກແນວຖາມນ້ອງນິງ.
ຄືວ່ານ້ອງນິງກໍອອກມານາຄູ່ມື້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນນະ ຈັກໜ່ອຍ ຕະກີ້ຄິດວ່າຊິໄດ້ຫຍຸ່ມນ້ຳພຸ້ນແດ່ມາຫົດເນາະນ້ອງນິງເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງເບິ່ງລາງເທື່ອວ່າໂຊກດີກໍຝົນນີ້ແຫຼະ ຄຳໂຊກດີແມ່ນອັນຝົນຕົກຮຳນີ້ກໍຄືວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຫົດ ວ່າເຮືອນທາງຝັ່ງລາວເຮົານີ້ເຮັດເຮືອນນີ້ ເພິ່ນສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຊິບໍ່ມຸງ ເພິ່ນຊິເຮັດເອົາເສົາຂຶ້ນນະ ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍມຸງຫຼັງກ່ອນນະ.
ແມ່ນ.
ຄັນຜູ້ໃດໂຊກດີກໍແມ່ນຝົນຕົກຮຳຂີ້ດິນນີ້ແຫຼະເນາະ ບໍ່ບອຍ.
ແມ່ນ.
ດິນແຈກ. ຖ້າເປັນອັນຝັ່ງໄທ ຝັ່ງໄທ FC ໄທເພິ່ນກໍທ້ວງຢູ່ເດ້ວ່າຝັ່ງລາວເຮັດເຮືອນເປັນຫຍັງອັນນານມຸງຫຼັງ ບາງຄົນເຮັດນະ ກໍ່ຂຶ້ນຈົນແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງມຸງໄດ໋ ວ່າບໍ່.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນບໍ່ຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະເຮືອນມັນບໍ່ຄ່ອຍຄືກັນ.
ຄັນມຸງກ່ອນກໍ <laughs> ມັນກໍບໍ່ຮ້ອນແລດ ຄັນເຮັດກະ.
ແມ່ນນະ ຫາກແຕ່ວ່າໜ້າແດດແບບນີ້ນີ້ ຕ້ອງອັນ ເພິ່ນກໍຕ້ອງອັນມຸງແຫຼະ. ປົກກະຕິຊ່າງບ້ານເຮົາກໍ ເພິ່ນກໍຊິຄ່ອຍມຸງກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ເຮົາເຫັນບ້ານອື່ນບາງເຮືອນນະ ສ່ວນຫຼັກໆແລ້ວນະ ເພິ່ນຊິບໍ່ຄ່ອຍມຸງກ່ອນ ເຮັດກໍ່ຂຶ້ນໄປເລີຍ ເຮັດຮ້ານເຮັດຫຍັງ. ຖ້າອັນເພິ່ນພວກຫວຽດ ອ້າຍນ້ອງຫວຽດເພິ່ນມາເຮັດມື້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເຮັດເພິ່ນຊິອັນນັ້ນເລີຍ ລຽນແບບກັນໄປ.
ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງນິງ ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວທັກມາຫຼິ້ນມາລົມ?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
<laughs> ວ່າຕິບໍ່ມີ ຄົງຊິມີຜູ້ຢາກນັ້ນບໍ່ ເຂົາຢ້ານນ້ອງນິງນະບໍ່?
ຊິມີໃຜ ມີແຕ່ອ້າຍໄດ້ໂທມາຫາລູກເພິ່ນ.
ອ້າຍໃສອີກ?
ອ້າຍຢູ່ໄທພຸ້ນນະ ພໍ່ນ້ອງໃບບຸນ.
ອໍ
ໂທລະສັບນະ ດັງຂຶ້ນນະແມ່ນຂອງອ້າຍໂທໂລດ.
ແມ່ນ.
<laughs> ໂອ້ເນາະ ນ້ອງນິງຢ້ານບໍ່ເປີດອັນໂອກາດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານບໍ່ເປີດໂອກາດໃຫ້ອັນຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວ ມີແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກໄດ້ລູກໄດ້ຜົວ ມີແຕ່ຢາກຢູ່ຜູ້ດຽວ ເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ ອາຍຸເຮົາກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ ຊິບໍ່ເອົາລູກເອົາຜົວມັນບໍ່ຄື. ໄມເປີດຢູ່ບໍ່ຕົ້ນ? ເປີດ.
ເອີ
<laughs> ບໍ່ເຫັນມັນດຳຫັ້ນນະ ມັນດຳ ມັນບໍ່ຄ່ອຍເປັນຄື້ນ ເພາະວ່ານ້ອງນິງເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າ ມັນບໍ່ຂຶ້ນຄື້ນຂຽວ.
ນ້ອງນິງມານາຄູ່ມື້ນີ້ເຮັດຫຍັງແດ່ນ້ອງນິງ?
ເທື່ອກໍຊວນຂີ້ດິນຊ່ອຍອີ່ພໍ່ ເທື່ອກໍເອົາຫຼານນີ້ແຫຼະ.
ແປງຂີ້ດິນນີ້ນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕອນເພິ່ນເອົາລົດເຂົ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຄັກບໍ່?
ບໍ່.
ອໍ ຄົນແປງເອົາທີ່ນີ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍັງດີແຫຼະ ແຕ່ວ່າ
ຊວນຈັກຄົນ?
ເທື່ອກໍສາມຄົນ ກັບອີ່ແມ່ ແລ້ວກໍອີ່ພໍ່.
ເພາະວ່າຖ້າວ່າພອນຢູ່ນີ້ ລາວຊິເຮັດອະດີອະໂລໄດ້ ຖ້າຂ້ອຍເຫັນຕອນເຮົາໃຫ້ລາວຂຸດຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນ. ພໍເພິ່ນກໍຊິບໍ່ເມື່ອຍຊ່ຳນີ້ດອກ ເພາະລາວເຮັດອະດີ ຄຳວ່າລາວຢູ່ນະ ເຜີໆນີ້ ຫ່ວຍ ຈັກວ່າລາວບໍ່ຮ້ອນໄປຊື້ຂີ້ດິນນັ້ນ ລົດເຂົາມາຖອກ ຊ່ຳຈັກລາວຊິຂຸດເອົາເຂົ້າຂົນເຂົາເອງ ລາວຊ່ຳຈັກຄຳລາວຢູ່.
ແມ່ນ.
ລາວດຸໄດ໋ ບ່າວພອນ.
ຂຸດແຖວຫັ້ນນາສູງໆນີ້ເນາະ. ປູນເຂົາແນວ
ເຮັດວຽກເຮັດຫຍັງ ຕາມທີ່ລາວກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ.
ເຮືອນແລ້ວກໍມານອນນີ້ແລ້ວ.
ມື້ໜຶ່ງຈັກເທື່ອລາວໂທມາ?
ເທື່ອກໍສາມເທື່ອພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້
ໂທມາຈອບເບິ່ງລູກເພິ່ນນີ້ແຫຼະ. ເຫັນລູກເພິ່ນຍັງບໍ່ເຊົາເປັນຫວັດເລີຍ.
ໂອ້ ຂໍແຄ່ວ່າມີຈັງຫວະອັນແບບວ່າງໆງານແດ່ໜຶ່ງ ແມ່ນໂທມາໂລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ
ໂທມາຫຼິ້ນນຳລູກ ຫຼິ້ນນຳແມ່. ໃຜຈະນອນນານຫຼາຍ?
ມີແຕ່ເອື້ອຍກັບພີ່ອ້າຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ພໍ່ກໍເມືອບໍ່ຕອນແລງ?
ແມ່ນ.
ລາວຊິເມືອທຳຫຼັງໝູ່ ຫຼືວ່າເມືອພ້ອມກັນ?
ເທື່ອກໍເມືອພ້ອມກັນນີ້ລະ. ເທື່ອລະກໍເມືອທີຫຼັງ.
ມີໜຸ່ມໄທເພິ່ນໃຫ້ຖາມມາ FC ແທ້ເພິ່ນຕິດຕາມມາແຕ່ດົນແລ້ວ ໂອ້ຍ
ວ່າ
ເພິ່ນວ່ານ້ອງນິງບໍ່ເປີດໂອກາດບໍ່ ເພິ່ນວ່າບໍ່ເປີດນັ້ນ
ບໍ່ເປີດ
ນັ້ນບໍ່ວະ ຄຳວ່າໜຸ່ມໄທຊິເຂົ້າມາໂອ້ມາລົມນຳນີ້.
ເປີດຢູ່ບໍ່ນ້ອງນິງ?
ຈັກແລ້ວ ຄິດເບິ່ງກ່ອນ.
ອ້າວ ຄິດຫຍັງຫຼາຍ ຍັງບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຍັງບໍ່ຢາກໄດ້.
ຍັງຢາກຫຼິ້ນຢູ່.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າຫຼິ້ນຫຍັງແຕ່ລະມື້ ເຈົ້າຢາກຫຼິ້ນ?
ຊິຫຼິ້ນຫຍັງ ແຕ່ຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານຊັ້ນລະ.
ອໍ ປ້າແມ່ປ້າພໍ່ຍັງບໍ່ໄດ້ ເວົ້າງ່າຍໆ ປີກບໍ່ກ້າ ຂາບໍ່ແຂງ ອັນແບບຄືນົກນີ້ນະ ເວົ້າງ່າຍໆ ຍັງເປັນນົກໆຢູ່.
ແມ່ນວ່າ ຍັງປະບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ.
ແມ່ນບໍ່ນ້ອງນິງ ປະແມ່ບໍ່ໄດ້.
ຍັງບໍ່ກ້າ ຍັງບໍ່ກ້າເປີດໂອກາດວ່າຊັ້ນຊະ ຍັງບໍ່ກ້າເປີດໂອກາດ ຫຼືວ່າເປີດໃຈ ຍັງບໍ່ກ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ລາວຍັງ
ເພາະວ່າລາວຍັງຢ້ານກັບໂລກໂຊຊຽວແລ້ວທຸກມື້ນີ້.
ແມ່ນ ລາວຍັງໄວ້ກ່ອນເນາະ. ຄິດວ່າຍັງຈັກປີຊິເປີດໂອກາດເຈົ້າຂອງ?
ອາຍຸໄດ້ຈັກປີຈັ່ງຊິ
ອາຍຸປະມານ
ສ້າງຄອບຄົວຂຶ້ນມາ?
ຄິດວ່ານະ
ປະມານ 20 ພຸ້ນແຫຼະ.
ຕອນນີ້ຈັກປີແລ້ວ?
18.
ອໍ ອີກ 2 ປີ.
8 19 20 ອີກ 2 ປີ.
ກໍຖືວ່າຍັງດົນເຕີບດຽວ.
ພໍດີຕາມໃຈ.
ແມ່ນ.
ໄປຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ. ກໍໄດ້ເປີດໂອກາດມາໃຫ້ຕົວເອງ.
ແຊບບໍ່ກິນຂອງທະເລມື້ນີ້?
ແຊບຢູ່.
ແຊບຢູ່ຕິ?
ໂດຍ.
ກິນຂອງທະເລ.
ເອົາເອງຊື້ຂອງທະເລມາໃຫ້ເພິ່ນເດ້.
ແມ່ນຫຍັງນ້ອງນີ້?
ກຸ້ງກັບປາໝຶກ.
ໂອ້ ຄິດວ່າປິງທະເລດອກ.
<laughs> ເຈົ້າເຄີຍກິນບໍ່ ບໍ່ ປິງທະເລ?
ບໍ່.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍກິນເລີຍຂ້ອຍນະ ເຄີຍເຫັນແຕ່ເພິ່ນກິນນະ. ນ້ອງໜິງກ້າກິນບໍ່ ຄຳເພິ່ນມີໃນບ້ານເຮົາ ປິງ?
ບໍ່ກ້າກິນ.
ຮະ?
ບໍ່ເຄີຍກິນເລີຍ.
ເອົ້າ
ບໍ່ກ້າຄືກັນເດ້ຂ້ອຍປິງເນາະ.
ແມ່ນ ຢ້ານນະ ເຂົາເຊືອດທ້ອງ ເຂົາມາຍ່າງປີ້ງ ແມ່ນບໍ່ລະ? ປະມານນັ້ນລະ.
ເຫັນແຕ່ເພິ່ນກິນເນາະ ເພິ່ນຊິກິນຂອງແປກໆດອກ ອັນພວກອັນນັ້ນ ແບບວ່າເພິ່ນກິນປາໝຶກກັບປາໝຶກສົດໆ ມັນ ແມ່ນ ເອົາລົງໄປຈຸ່ມ
ສົດ
ໝຶກສົດໝຶກຫຍັງເພິ່ນເອີ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈຸ່ມນ້ຳຈິ້ມ.
ຖ້າກິນບໍ່ເປັນກໍດີດເຂົ້າຕາໝົດແລ້ວນະ.
ໂດຍ.
ເປັນຫຍັງບໍ່ ມຶນຕີນ.
ມຶນແຂ້ງ.
ອໍ ຕີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະນັ່ງພື້ນ ບັດພື້ນຈະຊຸ່ມແດ່ຈັກໜ້ອຍ ຢາກປຽກເນາະ.
ແມ່ນ.
ມາທັກທາຍ ມາໂອ້ມາລົມມາຫຼິ້ນກັບນ້ອງໜິງອີກຄືເກົ່າເນາະ. ແມ່ນ. ບໍ່ບອຍເນາະ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາຫາເພິ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາທາງໄຮ່ທາງນາຂອງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ FC ຫຼາຍໆທ່ານເພິ່ນກໍຍັງຄິດຮອດຄິດເຖິງຢູ່ ກໍເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງ.
ແມ່ນ.
ອາດຊິເຫັນໃນຊ່ອງຜູ້ເພິ່ນຖ່າຍເລື້ອຍກໍຄືບ່າວບຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິອອກມາເລື້ອຍ ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ເຮັດເຮືອນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຈະອອກມາຖ່າຍເລື້ອຍແດ່.
ມາອັບເດດ
ມາເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາປານໃດ ດົນໆມາເທື່ອເນາະ ກໍຍັງໄດ້ຖ່າຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຜູ້ເພິ່ນເບິ່ງຢູ່.
ແມ່ນ.
ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ນ້ອງໜິງຢູ່ດີມີແຮງຄືເກົ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ບອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ມາຢ້ຽມມາຢາມເພິ່ນຄືເກົ່າ.
ຢ້ຽມມາຢາມ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ສູ້ໆໄປ.
ຊຸມອ້າຍກໍຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນເດີ.
ໂດຍ. ກໍສູ້ໆ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຟ້າວຄິດກະບໍ່ເປັນຫຍັງເລື່ອງ
ແມ່ນ
ອະນາຄົດເນາະ.
ແມ່ນ.
ພຸ້ນແຫຼະຈົນເຖົ້າ
ພ້ອມ
ຮອດມື້ ມັນພຸ້ນແຫຼະ ເລື່ອງອັນນັ້ນນະ ມື້ຮອດຫຍັງນະ ຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່.
ແມ່ນ ຮອດມື້ຫາກຊິຮູ້ຈັກເອງ.
ບ່າວບອຍເອີຍ ຜູກແຂນເດີ ມື້ອື່ນມື້ກໍຄ່ອຍວ່າກັນໄປໂຕນັ້ນ.
ແມ່ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຍັງເວົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເນາະ ວ່າທາງນ້ອງໜິງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຂົ້າພາຂວັນຈັກເທື່ອເດ້ນີ້ ເຄີຍບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ເນາະ ທີ່ຜ່ານມາກໍວ່າຜ່ານໄປຊື່ ບໍ່ແມ່ນວ່ານັ້ນເນາະ. ໂອເຄເນາະ ບັດນີ້ເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ. ແມ່ນ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໄດ້ມາໂອ້ລົມກັບນ້ອງໜິງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະທາງພໍ່ນ້ອງປາມກໍຊິຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນ ພົບພໍ້ກັບຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຄຳວ່າ ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ.